ข้าไม่ซึมข้าเนาะเมื่อไนค้าเลยมาสอนต้นเสียงหกต้นนี่ครับเนาะมันก็มีเป่ายักยักจำจำนาจำเตอยากคืนนะครนะับเนาะ ก็เตมีแทงนะรนะแม่เสียงเงาสิบแปดตัวแม่เสียงเงาสิบตัวนะ่ครับเราจสิบแปดสิบตัวนะครับนะอ้าลายาอ่านาเคียอานะรนะับอ่าตางคัดแกนอีอ่าทุอสองอูอสอาอาอ เอใส่อเออาตืตสองว่าแพทูโอเอออแค่โออาตึต่างว่าแพทอืออา,าอ์อาต,สอ,าออาตสองต่างว่าแพทออคลิปในก้อมีก็ได้คะต้องอ่านทั้งหนนะน้ครับมาน,ะน,ะน,ะนะนะ อ่าหลายๆว่าอ่าอาแคอ่าอาต่างขัดเกนอีอาทฤษสองอูเอใส่อาเอเอใส่อาเออาทฤษสองว่าแพทยอูเอใส่อาแค่อ่าทฤดต่างว่าแพทยอืออาทฤษสองต่างว่าแพทยอือ เสียงหกต้นนะครับต้นเสียงหกต้นหกตัวกันนะเปะ็นความไทยเนี่ยก็เป็นไม่เอกไม่ทูไม่จตาวาเหมือนเช่นนั้นเองครับนะอันนี้อันนี้เป่านับอาม,มิสังนี่ครับเป่ายักยักจำจำนาจำเตอยักคืนมีหกตัวครับต้นเสียงหกต้นนะครับ,รบ,นนรบอันนี้ครับ แม่เส yeah. ียเงาสิบตัวแม่กับเงาสิบตัวแม่เสียเงาสิบตัวก็ไแม่กับเงาสิบตัวก็ไเนีครันต้อดีอ่านวาอ่าไหนก็อาหลายวอ่านแคอ่าอ่าดังขันอีอ่าน้วยสองอูเอสอารเอเอสอาเออ่าด้วยสองว่าเพิโอเสอาาอออ่าวยต่ามว่าเพิดออ่าด้วยสต่างว่าเปรเออนี่ไคบอ้ค่ะอินชองค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวกดได้กดเชื่อกดฉับสักไข่วันนี้ครับนะช่องใหม่เปิดใหม่ๆครับนะต่อมาปั่นแห้งเนะีงครับนะกำลังใจตีไรเฮีด,ดคคิปกว่าทั้งหนาเนี่ยตีได,ด้สอนปั่นนี่ครนะับ